ฮาลโหลเหรอฮัลโกตมุนกกอ่เด็แต่ให้เดี๋ยวพอดันอควยให้มีเลเดมอลเลิจิเดนกว่าเลจิปลางเนี่ยแต่ให้ก็เจ้าก็ยังดคกวมาแกเจ้าก็เควศเลมุนาฮนอมาเด็น่าเจ้าเควศเลมุนาฮนอมเอาเว้คันนี้เนี่ยบลาราต้วะควยใช่น้องแดนใส่เหยื่อปลายนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้น้องแดนจะพาผมไปฝักเบ็ดนะครับเดี๋ยวคอยดูว่าคืนนี้น้องแดนจะหมานหรือเปล่า โอเคนะครับลุยกันเลยครั้นี้เนี่ยโอเลยจิบปลาเมานกกวาดเบยเเคยบอกว่าไงนะกวาดบครั้งนี้ว่าเทราวิลีเลจิบปลานอยู่เพดียวพอเดือกดนบล้เระคยื่อชาเลยคั้นี้เราจะคนชเราเคื่อช้เมื่อเร็วๆนล้เจ้เคล่หม้แก่เฮียเคล่าหยามมอเล ีปลอกุยมันเวลาที่ท่ออาเนี on, like athlete, ่ยที่ท่ออาคนเนี่ยเวลากะเจียวอย่างนั้นก็ที่ท่อเลยมุนหาวได้ได้เอาเตวได้เหย้าอามาได้ละเอาจีบได้ปุ้ยนักเนี่ยปรกอแฮมมีเลยเดย์จีมอส์ต้องทำยังต้อมีเลยเดย์บอสประกอบกับความเร็วมุนเหาวจีมอส์แถวนี้ทำเลสวยๆทั้งนั้นนะครับดูนะครับถ้าจะอู้เป็นภาษาเหนือก็ม่งดีๆทั้งนั้นนะครับผมเนี่ยน้องแดนอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะเดี๋ยวจะเดินไปหาน้องแดน เดี๋ยวผมจะพูดทั้งสองภาษานะครับบรรยายให้ฟังทั้งสองภาษาเลยนะครับทั้งภาษากะเหลี่ยงแล้วก็ภาษาไทยนะครับถ้าคนไทยฟังก็จะได้รู้ว่าเออเราทําอะไรกันเดี๋ยวคุยพูดคุยอะไรกันนะครับผมถ้าคนกะเหลี่ยงฟังก็จะได้รู้เหมือนกันว่าเราทําอะไรกันเนี่ยนะครับเดี๋ยวกะแต่ตักุตุกขีมโยมาเนาะแกแต่ตักตุกปะกยอเจ้เลือยู่เจ้เนาะแกได้ยกเล้กลอตาเนาะปะกยน้าเดยอยยน่าเปอยยเมหน้าเดือย่หน้าเพอเนาะพูดทั้งสองภาษาให้บรรยายในการ ในการทํากิจกรรมต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะอันนี้น้องแดนพาผมคื้นนี้อีกยาวนะครับตอนนี้ประมาณสักเกือบจะถึงทุ่มแล้วครับเพราะว่ายังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่น้องแดนจะพาผมคืนนี้อีกอีกยาวนะครับระหว่างที่เราถ่ายคลิปนะครับน,น้องแดนก็จะปักเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับดเดี๋ยวพมแดนก็ เจดคล้ยเลยกล้จีปลอคเคยเนี่ยเกล้ถ้าเกิดเก๋นหนุ่มตรงนี้ก็จะเป็นแบบสะข้างนานะครับจะเป็นแบบสะข้างนาน้องแดนบอกว่ามีปลาเยอะมากเลยตรงเนี้ยนี่นะครับน้องแดนของเราเก่งทําน้องแดนเรานี่เก่งมากมากเลยในเรื่องการหาปลานี่ในทุกคลิปของผมเกี่ยวกับการหาปลานี่น้องแดนจะมีทุกคลิปเลยนะครับนี่นะครับผม ตรง mhm. น,นี้ก็เป็นต้นมะเขือเนี่ยใกล้กับข้างนานี่แหละเดี๋ยวผมถ่ายไปบรรยายไปนะครับผมแกได้ก็ดูาแลเขาอยกับเตะเขาคอยหน่แกได้ใหญ่เนี่ยอย่าดื้อแกได้ก็เลยทำไม่ไดาแม่ลำมอนั่นก็ไดแกได้ภาษาเพราเอะไเอาได้ฟูอย่าไม่ไม่บลิตอะไรเอาได้ฟูไม่ยากไปแล้ววิดีโอเลยไม่ยากไปได้เอาได้คลาดซีดด้วย คเนี่ยพลาสติกด้วมีดรแลล็อกหินไปแกได้พลสติกอแได้ยมีู้คอเตลคอร์เมีอะไรตาพลาสติกพลสติกด้วเนี่ยแกเฮตก่อนฮจบแต่ยุเอเลยกามราโฟละมันะแกได้ฉอละคอเตลคอรน่เฮดูกระบะกะบหมานเวอย่ นาะอยู่แต่มแตหมหนันเนาะแต,าาตลนนดด่ละหมอนะบอกอย่างแต่ละหมอนะกับ้าหมอนะไอ้ได้กับบ้าหมอน่ะไอ้ก็ต้องรักเกนโน่ n à บัวตาเด็กจี๋ดอกไม้ใช่จี๋ก็ีย่าุกเลยไม่มาเลยจุ่มก็ไดตแต่ไยว่ได้านะราคาเนาะเบ็ดอยู่หลังเดียวนะครับมีหลายหลังเดียวนะครับหลังสุดท้ายแล้วนะครับ เกิดะเยอะกันอีต่ตกตัวนคือกได้ FC อ่าตัวมือตัวกาก็น่ามนมืออันกียวกับวิดาจูน่เดนะวิชาจูวิดาจูผัดดดล่เดนะตาตาหมือเราเราดูเโอ้บายบแบบนลาดิบๆะผัดดูดบินะปลาดบตายละครับตัวหนึ่งอันนี้คือยังไม่มือนะครับดูดูดูตัวใหญ่มากเลยเนี่ยปลานิมตัวใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม น้องแดนของเรามือฉมังเร็วๆเดี๋ยวตีดากลับไว้ก่อนก็ได้นะอุ้ยอุ๊ยโอ้ไม่เป็นยังบ่เป็นยังแค่ล่วงตรงนี้เองไม่ได้เดี๋ยวดากลับเองเดี๋ยวพอให้มันอยู่ตรงนี้ก่อนได้เถอมันหนีไปไหนบ่ได้แล้วเนี่ยเกด้าเราเตะโอ้ได้เพื่อว่าจะคนนีากก็ได้ก็เจรจากวนบ้ได้ม้อเทียบล้าเบลินเทียได้แล้วนะครับตัวหนึ่งเนี่ยเกต้าหเตะไอ้หน่อยเยเกต้าหยุ อยพ่พอฟอยเตระอาญ่ยู่โดรามมยคนี่เตมุร์ก็เมก็น่ามนุ่มบาระเดระวิชาจุ้มนะก็นามีมเมความมมืโอ้เลาเทีเดียวนะเอรเตรกเตยเด้อเบลาเลี่วบอกว่าติดอีกตัวหนึ่งนะครับติดอีกตัวเอ้ามันหลุดไปแล้วเอ้ามันเป็นยังลองใหม่อีกรอบนึงโอ้โหพอจะรอเด้ออีเด้อหรือเด้อเด้อติดรอไม่เจอเราไม่เห็นดินเด้ออาจจะได้เล่นขันในบ้านเลยเด้อ อยกว่าเคยตัวโหดอะเคลื่อโหดจเจเจแหละอ๋อมันดิ้นมันดิ้นยังไม่ยังไม่ดิ้นเท่าไหร่มันดิ้นแค่นี้ดิ้เดียวแกได้เอาห่โห่เจเจหรมั้งโห่หรือโดนวะโห่ไม่โดนดิเลยเหลือเธอเลยโห่ไม่โดนเหลือเธอเลยเออเจแล้วเรื่องอะไรอ่คนไหนอ้ยแกได้ยินถ้าเพื่อนๆคนไหนฟังที่ผมบรรยายไม่ค่อยแบบเข้าหูแบบไม่สนองเท่าไหร่นี่แบบขออภัยด้วยนะครับผม ว่าผมนี่เป็นคนพูดมากนีแล้วแหละขอโทษด้วยนะนื้อๆบอกว่าติดอีกแล้วเดี๋ยวตามไปดูนะครับเรียบร้อยแล้วบอกเอา้าหลุดอีกแล้วตรงน,นี้ปลากินดีนะเนี่ยปลากินดีนะแต่ว่ามันหลุดอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหมา่เ,ามาเปิดควิดบอก,บอกโอเคน้องแดนเอาไอเดโฮแดงกะเล็กมาเลยตะเคว่าทอมอเลดแดงเยเอาเอาถังมาด้วยเด้อ แยัมเหจดะวดกินเเดินเพอกนักขุดเด้อวะอกเโจดแต่ได้ดีโพด้นะแต่ได้อาเตปพกยอดบ้ามเอวเตเตหยอดบ้าม่บ่เตบ้าว่าจรูดอเอาวกน่าซีบุเจเจ้วไม่อทีไดเดพดน่มีเลยยุดป่เดอกได้เตยยู่บ้ามอเตยูยน่าตนเปลเลยอยู่ละมอแกไเตยหยอดบ้าน้องแดนนี่พูดภาษากรียงไม่ได้นะครับแต่ฟังออกนิดหน่อยตอนกินข้าวกินน้ำแบบนี้นะครับไปไหนมาไหนแบบเนี้นะครับ ไปทางไปผิดทางครับก็เลยวิ่งกลับมาทางเดิมแล้วก็อ้อมไปฝั่งนูน้นเบ็ดเดียวปักไว้ฝั่งนู้นเนี่ยนี่ได้แล้วนี่นะครับเราจะกลับแล้วเพราะฝนมันลงแล้วมันอ่อยลงนิดนิดแล้วมีครบขึ้นอไปเป็นเป็เปเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาโอเคพอเดียวแล้วามาเดี๋ยวเนี้ย,นนยคีโบเดอะโครวพาโดคือเรื่องนียเลยนะครัวโดนวยไดได ได้ปลานิลสองตัวแล้วก็ได้หอยเชอรี่หลายเบ้านะครับหลยหลยตัวเลยนะครับมาสาักสี่ห้าตัวเดี๋ยวผมจะไปทำกับข้าวนะครับน่าจะทำเฉพาะปลานิลนะครับผมหากิตึเรเดียนเลยเนาะที่หมดนแดงมันคบพุ่ยเราเปรอะเปรอะฝนโปรยลงมานิดนิดนะครับผมมีคบพุ่ยเราเปรอะเปรอะนิดกว่าต้าขีลาผัดโอรีเจ้ แกได้เดี๋ยวติดอาดังไฟแกได้ยังมาเกล้ามูนะแกได้ยังบ้าคือที่ชอรอเอาไว้ได้ камер ่าเนี่ยมี่ะเละแกได้ยังมาเกล้ามูแกได้ยังปืนเดดแดนก็เลยก็เลยเละหญ่มอ่ะเดี๋ยวจะไปไซคีปานินนะครับน้องแดนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยเป็นคนดังไฟนะครับโอเคเดี๋ยวจะหาที่ตั้งกล้องนะครับแกไดาตาขีดพัดด้วยนะแกได้ยังมาเกล้ามูเนาะ อยู่ไหนเดิ <c oughs> นะมูเคลนะหนัูกลล่นนะมกลอีนะไฟติแล้วนะครับไหน,นหมอ้หมอเน,นี่ยบ <c oughs> อกไม่ักะกะเพรเื่อนนอนก็พอก็พยอากาน้ำจิ้มเคยตีปลิมหม้อตีปลเดอวุนหม้อน้ำจิ้มดึงตานนีน้ำจิม้มซีฟูดเฮียยตีปลาดิเด็ววปคอนเนี่ยมปุ๊กอดน้ำจิๆๆๆ้มน,น,นาะถึง <c oughs> บ้าคือทีเดีย มันเน่ทีวีเนี่ยก็โดราทีคลาดราทีวานี่เปล่าเลเนี่ยนะล่ะนยวันเนียไม่มีวันเนี่ยโอมละมั้งเีมาเว็บเตียราเตีมานะอลกพ่อเวอล็กพ่อเน่อ้ตวาสิสิลีละมั้งอันนั้กะได้สิสลี่เลยไม่ไดกดเอะไรจะลาคลียละมั้งว็บเตียราล่กลล้เนี่ยโอเล็กพ่อเนกะได้อยู่ในป่านี่แบบทำข้าวแบบง่ายๆเนาะกะไดเตี๋ยวเรา่ยอพละมเนเตี๋ยวทำข้าวแบบง่ายๆ แบบแป๊บเดียวเสร็จเนี่ยอยู่ในป่าก็แบบอยู่แบบชิวๆแบบไม่มีอะไรมากมายอ่ะคือเราอยู่ในกระท่อมเนี้ยมันจะมีความสะดวกอีกอย่างนึงคือเราไม่ต้องทำหลังคาไงมาถึงก็แบบหาปลาแล้วก็มาทํากินหอกับห่อเข้ามาที่บ้านเนี้ยมันก็แบบสะดวกอีกแบบนึงก็แต่ว่ามันเป็นฟีลแบบธรรมชาติแบบนี้ในนาเนี้ยดูบรรยากาศแบบเย็นๆแบบกรด้กระดกรด้า

กได้เขวันนีอกเลยไปชิลล่าด้เจลกยนนมซมากาหนอปูดด้ติยอสต่เพล่มแกได้ยินเอราชมีมีว่าอก่นน้จิมอ่ะนะถ้าเพลอเวโพชิดดถ้าใครนกลนอปูใครเกาตใครนแกเตีชืตีนะเด้อติยัสิตยตด้บอลเกบอลยู่วันกเพล่ล่า อยนะ่างน,น,น,นี้ก็พอแล้วก็สาเกย์นะแง่ก็เปิดเล้ละนะนก็เปิดโหแล้วเนี่ยเกลือไดบพอได้มีหรือไม่กว่าจุดอะไรป่านร้อยกัมาอันนี้คำว่าต้มต้มอะไรไม่รู้ใส่อ่าอะไรนะใส่ตะไคร้ใส่ย,ยอดส้ม แล้วก็ใส่ผักไผ่แล้วก็ขิงตามด้วยขิงนะครับนี่นะครับผมนี่ก็คือน้ำจิ้มที่ทํามาจากบ้านนะครับน้ำจิ้มซีฟู้แบบแดงๆเลยแดงแจ๊กเลยนะครับเดี๋ยวตักปลาใส่ก่อนนี่นะครับแดงแจ๊กเลยมีนนะลาดด้วยน้ำจิ้ม แต่น้ำจิมนี้มีเยอะอยู่นะไม่ใช่แค่นี้นะอยู่ในถุงเพราะว่าเอาไว้กินพรุ่งนี้เช้าอีกคืนนี้ถ้าหิวถ้าได้ปลายนะก็เหมือนเดิมแหละกินทั้งคืนนะนะทั้งคืนเนี้ยเหมือนกับว่าเอาชีวิตรอดในกระท่อมปลายนาเนี้ยน้องแดนเนาะนี่น้องแดนของเรามือหมานเตรียมตัวและเขาเขาเจ้าเขาเขาหนึ่งนะยาในก็ไดเฮบ,บัวมีวเอาไว้ใน เฮบเนี่เลยปีออมีเยีแกได้กบเลยโชว์กอ่าวมีเลยมั้งแไกได้สาาทเจ็ดเออเอาเข้าเจ้าที่อ,อ่อหอะห่อแค่นี้บ่ไ่เป็นไรเป็นไรกินแบบมันมันแน่นอนแน่นอนแกได้ออมีเลยเดีคี้ยเนาะแต่ไหนมีเคียนชรเลยเด้ก็แกซิีลีลัวแกได้เลย เดี่ยวพกก่อนพกก่อนก็่ายก็น่ามือต้อมือหมาเลยเดยต้อมือหมานก็ง่ายเลยเด้์ก็ได้ฟิลบรรยากาศแบบฟิลธรรมชาติอ่ะดูเตรียมที่นอนไว้ละผมนี่จะนอนในเปย์แต่น้องแดนจะนอนในมูแกได้ยมีเระจุนะแก่ได้ยิพี่เดียวพอมีเลือพี่พ่อเนี่ยแก่ได้เลเดนเนี่เลเดนเนี่โอ้โอ้ก็มีแล่ก้อนคุ้ยได้มีเดี่ยวเย็นหายคุ้ยได้มีนะเนี่ยกล้วยสุกก็มีนะครับถ้าหิวก็ได้ท่อโบเลยมันก็ ซาสาจิดีไหมจัดเลยเลอง <ละ S 1> จัดดิจะได้พ่อง<ม>เดี๋ยวสดน้ำน้ำเท่านันเลยอืมวิมาอยากชอรอเ<ม>น,น้นเตะแปเลยพวกใหญเลยวิมานอร่อยวิมาเออเดี๋ยวแค่อยากชอรอขับไปรั่วฟอ่ะเดี๋ยวจะตั้งกล้องครับเดี๋ยวจะได้เห็นผมด้วยไงสองคนกินข้าวแบบเนี้ยเนาะ ไม่จกกาการโดนการเดียวก็าบมาเขียวไปอุ้ยมาไม่โดนเลยพู่ไม่ยานบาได้พลัดเสียด้มุบอดโออาร์เพราะดตัล่ไว้มาเบะเาหหัวอุ้ยมาอร่อยจริงๆเด็ชอรดได้ดหอ่กบผทยอ่ะอ่ะกบมทำอ่ะอ่อยจ้บผัดไกัา ก็ออเาบละต้องใส่ไว้คนหนึ่งถ้าเราใส่นี่โบหันเดี๋ยวใส่อ,มอนนืมอ้อน,นี่เธอมานี่นเอาไละเนี้อสเปนพอวิ่มากูกูเลยกินแบบร้อนๆน,นิดอ,อ,อือร่อยมากๆเลย ออเอาทุกคัามนครับผมโอเคนะเกไปลวเรื่องป้อมมีผินแลปกโดนแนปยังตอีกนี र र ้แกไดูเขาเอาคขเดียวแบบได้อย่างนู้นนอ่ะนาะตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับรอสักสามนาทีรอให้อาหารย่อยสักสามนาทีก่อนเดี๋ยวจะไปดูเบ็ดที่เราปักไว้เมื่อกี้นะครับผมตอนนี้พักก่อนเดี๋ยวสักครู่ป่าเดี๋ยวจะพาไปนะครับ อนี้ยเป็นสาดเออเล็กกว่าตะเคลื่อนแล้วเฮ้ยตะเข็บดูยนี่ยตะเข็บตีนกว่าเปล่ตอนนี้เรากำกำลังเริ่มไปดูเบ็ดที่ปากไว้แล้วนะครับแค่กว่าแค่กว่าตำยาดูเคาแล้วเฮ้ยปลาลิบปลาลิบปลาลิบโอ้โหได้ปลาดุกตัวใหญ่เลยโอ้โหปลาหลิงเท่าบ่กเฮ้ยไม่ใช่ปลาดุกเนี่ยปลาช่อนนี่หว่าดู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 โอ้โหตัวใหญ่เลยดึงเบ็ดไปสุดครับต่อต่อต่อ ปลาช่อนครับนี่ครับปลาหลิมเท่าแขนเลยน่เทียบเดียกแขนดิโอ้โหเท่าแขนเลยสุดยอดเลยครับผมออกได้ปะเนี่ยได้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 ช่องน้ำไหลม่ททำให้สุดแา้จริงเนียนนั่นนั่นนั่นบอกแล้วหลังแรกของเราครับผมนี่นี่ที่ปักไว้นะครับผมช่องน้ำไหลครับแก้วดาแคร์ควาวเบลล่าเนี่ยลูกฮันดูนี่แต่ปรีบุะ

กวาดเาลยกวาดเาลยกวาดเาลืดเอ,ลอดทาร์คุรอเป็นไงเป็นไงติดไม้ลา่าโอ้โหอีกแล้วอะไรมั้เนี่ยโอ้ยยากูยากูน,กนกะบุยปลาดุกนะครับผมตัวใหญ่ด้วย,ยมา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 ครับโอ้โห,โโหสุดยอดไปเลยครับหมาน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 เป็นไงดื้อ ยาโกผันโดดเลยนี่ไห้เทียบดูดิเท่าแขนไหมตอนนี้แหละได้ตอนนั้นแหละโอ้โหเท่าแขนแขนครับสองตัวเลยนะครับผมอบโอ้โหไปอีกแล้วไปนี่หมานจริงๆครับผมไปไปไปเดี๋ยวได้ทักทายอาจเรอ์แขยอิมฮะ เจอแล้แขวอีกแอีกไหมแขกวอย่าเรลยขี้คายเดมือนเดิมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่มีไม่มีก็ไปเอแล้วต่ขี้คายได้อีบ,าม,าอบอม,มั้อีบรขี่คายเดกวดลยชนาดโอ้ติดแล้วนะครับปลา,ลาไหลเห็นไหมเห็นไหม โอ้เ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนี่เนี่ยโอ้พันไปทั้งตัวเลยเนี่ยเนี่ยติทูบอร์นโบน่ยติดทูบอรนะพอกินโยกิร์ตติทูบอรนะโยเกิร์ปลาไหลนะครับผมได้ปลาไหลตัวหนึ่งแล้วครับบุก่อนเนี่ยยี่ยลูบโบโนี่กอดโบเดะติดทูบอร์นอ่ะ

โอเคได้นะครับผมเฮ้ยเบ็ดจมเลยเนะนี่ยอันโอ้โหปลาไหลปลาไหลอีกตัวเลยนะครับผมจ้ะเอา้าเก็บไปนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูคันคันอื่นโอ้ในถุงบอลบอลเลยสุดยอดไหมล่ะครับผมไปไปเลยแล้วก่อนเแล้วก็เคือข้าวแล้ลว,ลลวลอันนี้ดูกัน ก็คว้าตะแคลนเหลือล่นะกวาตะแคลนเหลืลีนี่นะเนี่ยเนี่ยเลือบบุรีเนี่ยเยาบ์คือบุรีเป็นลอบเบลิจเกว่าละคนในปกิหลอมอ่ะตอนนี้ก็ดูเบ็ดที่ปักไว้หมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเตรียมตัวกลับละกลับทช้ทีะกระท่อมนะนะครับตอนนี้ก็หิวแล้วยนะครับเดี๋ยวกลับไปทำกับข้าวกินดีกว่าไปย่างปลาดีกว่านะครับผม ตอนนี้ก็เดินมาถึงในกระท่อมแล้วนะครับเดินมาถึงแล้วนะครับอันนี้ก็จะเตรียมตัวทํากับข้าวนะครับผมเอาไปล้างปลาอันนี้เตรียมตัวทํากับข้าวนะครับนว่าดนไหนเเนี่ยเนี่ยไหนเนี่ยเดติดตู่เด็วเนี่ยลุยเอะเกิดได้ nhà cô là bồi đã có cao đi mà bọc áo hết rồi này ngon quá cả đó bộ mì đi nè nhà cô về lõi mà anh à kế đã Khi có được chết ok, khó mà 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 gọi, bọc. Đây, bọc mùi muốn học gọi bọn này bọc áo mì rồi muốn học rồi muốn trả lại kẻ muốn gọi là kẻ kẻ được tất khai nha à? kẻ đã mua khó đợi này giờ giờ bạc đen đi cả cả đó này đồ đào mua khó này này chết khó มีแตนี้ยว่าดูง่วงเลือดจืดนะแคะ่มีแต่เนี้ยดูออกอากะศแล้วกกแกได้กับมาเกดูดาวมูจะคลอ,อมาใหม่มันหนาวก่อน,นได้ละเนี่าก,กดเบิกปา้นดาวมูอ่ะมัม้งเห็นมีเลเดนอะไนระมีเลเดออลเดนอะไรก่อนได้ละสำหรับคืนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะต้มมาหมานะครับแต่คืนนี้ได้ได้ปลาเยอะแล้วนะครับ เนี่ย,ยเนียป่เนี่ยเจอไ,ได้โอ้กิโลไเลยเด้ประมาณนี้นี่เนี่ยกิโลกว่าเลยนะครับกะไว้ประมาณกิโลกว่าเลยเนี่ยตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยปลาดูกตัวนี้ก็ย่างเอาไว้แบบอันนี้หอมๆเลยนะเดี๋ยวจะดังไฟให้แบบเดี๋ยวผมจะต้มมาม่าต่อนะครับหิวแล้ว บรรยากาศในกระท่อมนะครับกลางคืนนะครับหิวก็นี่มามา่านี่กล้วยสุกตรงนี้ก็กล้วยสุกนะครับเห็นไหมอันนี้กำลังแบบพอดีพอดีเลยอ่ะในห้างเขาเรียกว่าห้างคนเนี่ยเรียวกว่าห้างนะแต่ว่า คนไทยภาคกลางเรียกว่ากระท่อมนี่กล้วยสุกอร่อยอร่อยทั้งนั้นสุกกำลังดีแหละเนี่ยผมต้มน้ำร้อนแล้วนะครับต้มน้ำร้อนแล้วถ้าร้อนก็จะใส่มาม่าลงไปเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่เราก็จะกินละกะอ้ออันนี้มือดึกนะครับมือดึกในกระท่อมปลายนา เลยอันนี้ต้มมามานะครับกำลังอืดได้ที่เลยต้มามะม่อยู่นะครับผมยาช้อนก่อนดี่จะคนเข้าไปน,านั่นกำลังสุกละกำลังสุกละอืดได้ที่อยู่เด้กินกับปลาดุกลาบน้ำจีนซีฟูด้ดแบบ แดงๆเลยครับผมอร่อยอร่อยชิมแล้วนะที่อร่อยอ่ะที่พูดว่าอร่อยนี่คือชิมแล้วมามามาได้เวลาแล้วครับผมได้เวลาจัดละมามามากินด้วยกันนะครับดูสิเนื้อเจ,จ,จ,จ้าเนื้อแน่นมากเลยเนื้อแน่นมากเลยมาสักคำว่าน้ำลายไหลแล้วเฮ้ ซาบยะเนาะวิวบะอืมกว่าวิ่ดุกวอืี่ยมอันนีกับปลาตเอันนอยู่กับมิราโฟร์ที่นะอยู่กัออดามะว่าอย่าอออะไรจอ้อคอดูไฟก็ดูระยะอ่ะอันนี้ผมจะหยุดถ่ายสักครู่นะครับเพราะว่าผมจะกินอันนี้ถ่ายด้วย กินไปด้วยนี่มันไม่ถนัดนะครับผมอันนี้จะทายดูช่วงแบบน้องแดนกินเนี่ยนะประมาณนี้น่อยนะ <c oughs> เนื้อนแน่นๆเลยครับมันเป็นแบบประดุกเป็นประดุกประดุกในลำห้วยธรรมชาตินะครับไม่ใช่ประดุกเลี้ยงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นประดุกที่ซื้อแบบนั้นเนี่ยมันจะเนื้อนุ่มๆอันนี้เนื้อแบบแน่นๆเลยครับ ดูจากสีหน้าคนกินครับนี่นะอันนี้มือดึกนะครับเอาตรงนี้แล้วเอามาใส่ป่ะอร่อยมาก ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นอนในเต็แล้วนะครับอันนี้เตรียมตัวจะหลับแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมเอน้องแดนก็ต้มน้ําร้อนนะต้มน้าร้อนจะกินโอวัลตินนะครับกินโอวัลตินเสร็จก็หลับปุ้ยกันเลยทุกคนเลยนะครับในกระท่อมปลายนานครับฟังเสียงธรรมชาติหลับแบบสบายสบายแบบกบร้องเขียดร้องเนี้ย จิ้งหลีกแมงวันร้องเงี้ยยินเสียงแบบฟังแบบสนเอะหูมากๆเลยนะครับไพเราะครับอันนี้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับอันนี้หลับก่อนบ๊ายบายมือวารลิน่ามือวารลินมือวารลินเลิกจีบเว่ยมนะือเว่ยมามือวาร กวยเดีหคลอมาลยนะอะไรดกนะที่ปุเดนหคลอมากกบัวจันนนะอด้พอประมาณวอเคลมคนยปุดีคลอมมาบลเยนะยะเฮ้กพลานะ แล้วเบลลี่น้องแดนต้มมะม่าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เช้าวันใหม่วันที่สดใสนะครับน้องแดนต้มมะม่าดูอันนี้เรากินมะม่าเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับปอกมะมา่าวีบเราไปกินแล้วเดี๋ยวเรามาอ่ะคนเนี้ยขันนี้ยอกก็อ๋อไมะม่าที่เนาะมือวาราว่าแกได้กระเตะตอดรัดอเลร

bỏ đây qua kia là mà nào cái đây này party tao mua một tao được phạt đó là bye bye